ความหลังครั้งหนึ่ง ยังติดตรึงดวงใจ มืนตามาลูกบ่มีภัย โชคดีมียายพอให้ กอดนอน อ้อมใจอุ่นคุณก่อนเข้าบุญคุณลูกยังสะท้อนยาม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สบายดีพี่น้องสปลาวบัวศรีประเทศหรือต่างประเทศนะครับ พอดีมาอ่านคอมเมนต์นะครับ เห็นเพื่อนบอกว่าอยากให้ผมไปฟังเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝา นะครับ ผมเองเนี่ยนะครับก็ก็เคยฟังบนเวทีนะ น้องร้องได้ไพเราะมากและเพลงนี้ผมก็ชอบด้วยนะครับ เป็นผลงานของ อาจารย์สลาคุณวุฒินะครับ ที่แต่งให้คุณรัชนกศรีโลพันธ์เป็นคนร้องนะครับ ถือว่าเป็นบทเพลงขนบเลยนะ เป็นบทเพลงที่ อ่ามันมันคล้ายๆเป็น เป็นเป็นเรื่องสั้นเป็นการเล่าสตอรี่ที่ ที่มันมี มิติทางอารมณ์นะครับ ที่มันสะเทือนใจ นะครับ แล้วก็ มันแฝงไปด้วยความเข้มแข็ง นะครับปณิธานการต่อสู้ นะครับของเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่ต้องการ ความสำเร็จในชีวิต เพื่อจะกลับมาดูแล นะครับคุณพ่อคุณแม่ ที่บ้านให้ได้ นะครับถือถือว่าเป็น คือครูสลาเขียนเพลงนี้ออกมาเห็นภาพเลย หลังคาเรือนอ่าหลังคามุงเรือนรั่วนะครับข้างหัวเตียงพ่อ หรือว่ากว่าจะเก็บเงินพันสักใบต้องใช้เวลาหลายเดือนเนี่ย เป็นคำพูดอ่าขออภัยนะครับเป็นเนื้อเพลงที่ ผมฟังแล้วมันมันประทับใจเพลงนี้มันประทับใจมานานแล้ว นะครับ อ่ามันมองเห็นภาพนะครับเป็นเรื่องราวนะเป็นสตอรี่เลยนะครับ ถือว่าเป็นเพลงที่ ที่แปลกมากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเพลงลักษณะนี้เนี่ย นะครับมันมันจะคล้ายๆ อ่าเพลงของแม่ผึ้งนะพุ่มพวงดวงจันทร์เมื่อในอดีตนะ นะครับ มันจะคล้าย เรื่องราวเรื่องราวมัน มันเป็นเรื่องเรื่องราวแบบอารมณ์อารมณ์เดิมอะ แล้วก็ทำนองมันก็ทำนองทำนองเดิมด้วย แต่นะครับ มันกลายเป็นเพลงที่ ที่ที่ไพเราะ นะครับไม่ไม่รู้เบื่อ นะครับว่าว่านี่มันคือชีวิต ชีวิตของของคนที่สู้ชีวิตจริงๆนะครับ แล้วก็มัน มันร่วมสมัยตลอดมามันไม่เคยเปลี่ยน นะครับสตอรี่ลักษณะนี้เรื่องราวแบบนี้ มันไม่เคยเปลี่ยน นะครับผมผมฟังเพลงนี้เมื่อ เมื่อเมื่อสองสามปีที่แล้วนะ ผมผมมาสะดุดเพลงนี้ตรงตอนแรกผมยังไม่ได้ฟังต้นฉบับหรอก ผมผมได้ยินเพลงนี้จากเสียงของ เอ่อแพทย์หญิงนะครับคนหนึ่งเพิ่งจบการศึกษามานี่แหละ อยู่เป็นเป็นอยู่กับคุณแม่ที่ที่บุรีรัมย์ แล้วผมก็ชอบมากครับชอบมากชอบเพลงนี้มาก นะครับ ลูกสาวผมก็พ่อชอบเปิดเพลงนี้จังเลยนะเวลาผมขับรถนะ นะครับลูกสาวที่อยู่ม ตอนนั้นน่าจะอยู่ป ห้า ป หกนะ ผมก็บอกว่าเพลงนี้หนูฟังนะมันมันไพเราะแล้วมันความหมายมันดีมาก ลูกสาวผมก็บอกว่าชอบเหมือนกัน นะครับ เอาเป็นเป็นบทเพลงที่ไพเราะดั้งเดิมอยู่แล้วนะ ผลงานครูสลาเขียนเพลงนี้ได้ อ่ามันเห็นภาพชัดนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ ที่มีท่วงทำนองที่ไพเราะมาก นะครับก็ถือว่าเป็นเพลงชอบผมเพลงหนึ่งนะ ผมผมดูบนเวทีคอนเสิร์ตของต้นข้าวมาเป็นบางครั้งนะเพลงนี้ ก็รู้ว่าต้นข้าวร้องเพราะ แต่ก็ยัง ยังยังว่านะครับเหมือนเดิมอะ ผมผมไปค้นดูในดวลเพลงชิงทุนอีกเพราะว่าการร้องเพลงในรายการดวลเพลงชิงทุนเนี่ย อ่ามันเป็นการร้อง ต่อหน้าคณะกรรมการซึ่งน้องจะต้องร้องให้ดีที่สุด นะครับร้องใน อ่าสตูดิโอเนี่ยบันทึกรายการเนี่ยให้ดีที่สุด นะครับ ซึ่งพอผมมาฟังเพลงนี้ในดวลเพลงชิงทุนแล้วน่าจะเป็น แชมป์สมัยที่สิบสี่นะ นะครับปรากฏว่า เออผม ผมได้รับอรรถรสใหม่นะต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนนะที่แนะนำให้ผมมาฟังเพลงนี้นะ นี่นี่ ผมบอกว่าผมชอบเพลง อะไรนะครับเพลงสองเพลงนะของ ของน้องที่ร้องก็คือเรียมสะอื้น แล้วก็เพลงดาวเรืองดาวโรยนะครับ แต่นะครับพอผมมาฟัง เขียนฝันไว้ข้างฝานะ ในเวอร์ชั่นที่น้องร้องในดวลเพลงชิงทุนแล้วเนี่ย ผมบอกไปเลยครับว่า มันเป็นการร้องเพลงนี้นะครับในเวอร์ชั่นของน้องเนี่ยที่ ที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ ที่ที่มันบอกไม่ถูกอะนะครับไม่น่าละเพื่อนถึงมาคอมเมนต์ให้ผมไปฟังนะ โอ้โหครับผมไม่อยาก ผมไม่เคยได้ยินใครร้องเพลงแบบนี้อันนี้ไม่ได้อวยเกินจริงนะครับ นี่เรื่องจริงเลย น้องร้องขึ้นมาเนี่ย นะครับ เสียงก็เพราะก็หวานกังวานมาแล้วนะครับ พอฟังไปเรื่อยๆเนี่ย นะครับ น้องร้องต่อหน้าคนคนเขียนเพลงนี้เลยนะคืออาจารย์สลาคุณวุฒินะ พอน้องร้องไปเรื่อยๆ พอมาถึงท่อนฮุกเนี่ย โอ้โหครับ เสียงน้องเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรครับผมผมใช้คำว่าพริ้วเลยนะ มันพริ้วไหวนะครับเหมือน ผมนึกภาพไม่ออกนะผมนึกเหมือน เหมือนภาพ นะครับที่ตะวันกำลังจะตกดินแล้วก็ ท่านมองไปในทะเลนะ นะครับเห็น เห็นประกายแสงระยิบระยับอะ เสียงน้องเป็นอย่างนั้นเลย นี่ผมไม่ได้พูดเกินจริงแล้วแล้วผมไม่เคยเห็นใครร้อง ใครใช้เทคนิคการร้องได้พริ้วไหวได้ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นเสียงหลบ เสียงหลบนะครับ นะครับที่มันปนกับ การเอื้อน การการหลบเสียงพริ้วไหว และที่สำคัญน้องมีเสียงที่สามเสียงยิ้มของน้องอ่ะ มันเป็นเสียงที่อ่อนหวานมากมัน มันเหมือนเราฟังเครื่องดนตรีเครื่องหนึ่งนะ ที่ผมบรรยายไม่ถูกกับว่ามันเพราะยังไงอะ โอ้โหครับสาวน้อยคนนี้นะต้นข้าวสุปรียา ร้องเพลง นะครับเขียนฝันไว้ข้างฝาในดวลเพลงชิงทุน แชมป์สมัยที่สิบสี่นะ ท่อนฮุก นะครับเด่นมาก คือมันจะพลิ้วไปเลยนะ เสียงน้องเนี่ยมันระยิบระยับเหมือน เหมือน ประกายแสง ตะวันเนี่ยมันมันต้องกับผืนน้ำอ่ะ แล้วแล้วผมคิดว่ามัน ไอไอไอเสียงแบบเนี้ย มันน่าจะทำได้ เฉพาะในเครื่องดนตรีนะเหมือนคล้ายๆปี่สก๊อตนะ นะครับถ้านึกก็ประมาณปี่สก๊อตหรือหรือเสียงแคนอะไรประมาณเนี้ย มันมันถึงจะมันถึงจะทำแบบนี้ได้อะ แต่ผมไม่เคยคิดว่า นักร้องคนหนึ่งจะทำ จะทำเสียงออกมาแบบนี้ได้นะ นะครับความโดยรวมคือมันพริ้วมาก พริ้วอย่างที่ผมไม่เคยเห็นนักร้องคนไหนร้องได้แบบนี้มาก่อนถือว่าเป็น เป็นเป็นเวอร์ชั่นเอกของน้องเลยนะเพลงเนี้ย มีหน้าแหละครับเพื่อนถึงบอกว่า น้องร้องเพลงนี้ได้ประทับใจอยากให้ผมมาฟังอ่ะ ผมฟังน้องร้องบนเวทีน้อง นะครับบนบนเวทีน้องน้องอาจจะร้องแสดงสดต่อหน้าผู้คน นะครับเป็นเรือน ร้อยเรือนพันเนี่ย น้องน้องอาจจะไม่ได้ขยี้เพลงมาก นะครับ แต่น้องร้อง ต่อหน้าคณะกรรมการดวลเพลงชิงทุนเนี่ย นะครับน้องน้องใส่ขยี้เต็มร้อยเนี่ยโอ้โหครับ สุดๆครับบอกไว้ก่อนเพลงนี้ คือจริงๆแล้ว เพลงของต้นข้าวเนี่ยถ้าน้องได้ลงได้ตั้งใจร้องนะ นะครับเหมือนเพื่อนมาคอมเมนต์นะ บอกว่าชอบความโก้ นะครับความโก้ความขี้เล่น นะครับน้องชอบหยอกล้อคนดู นะครับบางทีคนดูขอมาก็ร้องร้องล่มบ้างไม่ล่มบ้าง ใช่ครับน้องน่ารักบนเวที แต่ลองให้ต้นข้าวตั้งใจร้องดูสิครับ ให้น้องเขาซ้อมมาดีๆผมบอกไปเลยครับถ้าผมก็ไปดูใน เอ่อก็ขอประชาสัมพันธ์ช่วยทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วกัน ใครชอบฟังต้นข้าวในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเนี่ย ถ้าท่านดูถ่ายทอดสดของน้องนะได้เห็นความน่ารักของน้องอะนะครับที่ทางช่องต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นช่องต้นข้าว Official หรือช่องอื่นๆเนี่ยไลฟ์สดให้ท่านดูแล้วนะ ท่านเห็นบรรยากาศที่น่ารักของน้องแล้วเนี่ย ถ้าท่านอยากจะฟังเสียงน้องแบบสุดๆเนี่ยให้ท่านมาดูดวลเพลงชิงทุนนะ ผมเองก็จะลองไล่ฟังแล้วแหละ ถ้าแบบนี้มันไม่ใช่แค่เพลงสองเพลงแล้วแหละครับที่ที่จะทำให้ผมชอบนะ เพราะว่าโดยโดยปกติเนี่ยดาวเรืองดาวรวยผมชอบอยู่แล้วนะนะครับ แล้วก็โดยปกติไอ้เรียมสะอื้นผมก็ชอบอยู่แล้ว มันจะเป็นเพลงพื้นฐานที่ผมชอบ แต่เพลงนี้เขียนฝันเขียนฝันไว้ข้างฝาผมก็ชอบนะ แต่แต่ผมผมดูที่น้องร้องบนเวทีเท่านี้แต่แต่พอผมไปดูในดวลเพลงชิงทุนแล้วผมเนี่ยโอ้โหครับ ถือว่าเป็นบุญหูเลยนะ <laughs> ที่ผมเอาง่ายๆผมไม่เคยเห็นนักร้องคนไหนร้องร้องได้พริ้วขนาดเนี้ยนะครับ คือผมไม่ได้พูดเรื่องจริงนะท่านผู้ฟังที่เคารพพูดไปผมจะเสียคนนะคลิปเนี้ยเดี๋ยวจะมีคนหาว่าผม โอ้โห คุณภูผาพูดซะเวอร์เลย ไม่ครับ ผมไม่เคยโกหกใครนะ ถ้าอยากฟังของดีไปฟังเลย ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนนะที่ไม่แนะนำผมไปฟังจริงๆอ่ะแต่แต่เพื่อนที่มาคอมเมนต์บอกว่าให้ไปฟังเพลงนี้เฉยแต่ไม่ได้บอกไปฟังเวอร์ชันไหนนะ แต่ผมพอจะรู้ว่าไอ้เวอร์ชันที่ดีที่สุดมันอยู่ในดวลเพลงชิงทุนนี่แหละ เพราะว่าน้องร้องแบบใช้สมาธิและร้องเต็มร้อยที่สุด ต่อหน้าครูสลานะผู้แต่งเพลงนี้ด้วย และออกมาเนี่ยผมบอกว่าไม่ผิดหวังเลย มันน่าทึ่ง น่าทึ่งมาก เสียงของน้องอ่ะนะครับ สมแล้วนะที่ผมตัดสินใจมาคุยเรื่องน้องเพราะว่ามันมันคุ้มค่ากับเวลาที่เราจะคุยเรื่องน้องจริงๆนะมันทำให้ผมได้ไปฟังเพลงที่ที่ผมคิดว่าเป็นเพลงที่ผมชอบเลยนะ แล้วพอน้องร้องมันมันกลายเป็นอีกเพลงหนึ่งอ่ะนะที่ที่มันเพราะหนักขึ้นไปอีกอ่ะคุณรัชนกศรีโลพันธ์เนี่ยเขาร้องไว้ดีเลยนะ ต้นข้าวมาขยี้ซ้ำเข้าไปอีกนี่โอ้โหครับ นี่คือสุดยอดของสุดยอดนะ และเสียงของน้องไม่ใช่เสียงเด็กนะครับ เสียงของน้องเป็นเสียงมาตรฐานของลูกทุ่งแล้วครับ และคิดว่าต้นข้าวจะดำรงรักษาฝีมือการร้องเพลงนะ ทักษะต่างๆ ผมคิดว่าจะต่อยอดขึ้นนี้ด้วย ขึ้นขึ้นไปอีกด้วยนะครับ ในการร้องเพลงของน้องอ่ะพอดีวันนี้ตอนหัวค่ำนะผมก็มันไม่ใช่หัวค่ำแล้วครับ เมื่อเมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ประมาณ สี่ห้าทุ่มเนี่ยผมได้ ติดตามข่าวต่างประเทศนะครับ พอดีวันนี้ในประธานาธิบดีทรัมป์นะได้ออกมา มามา มาพูดนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องทั่วไปนะ นะครับการบริหารจัดการ เรื่องที่จะเอาเกาะกรีนแลนด์อะไรพวกเนี้ย แล้วมันมีปรากฏการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆต้องทราบนะ ว่าตอนนี้มันแปลกๆนะในโลกเราเนี่ย นะครับเรื่องราวเหตุการณ์ใน ประเทศอิหร่านนะครับทางจีนเองก็ส่ง เครื่องบินนะเครื่องเครื่องบิน ขนาดยักษ์เลยนะครับสิบหกลำ นะครับขนอาวุธยุทโธปกรณ์นะไปที่อิหร่าน ซึ่งมันเป็นการขนอาวุธที่ ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นะครับเครื่องบินเหล่านี้เนี่ย แบกน้ำหนักได้หลายสิบตันครับห้าสิบหกสิบตันได้ แล้วสิบหกลำไม่ใช่น้อย สหรัฐอเมริกาเองก็ได้ มีเรือรบนะครับเข้าไปในในน่านน้ำแถบนั้นด้วย รวมทั้งเยอรมนีนะครับและบางประเทศในยุโรปนะครับ แล้วมันมันมันมีเรื่องที่แปลก นะครับ ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองนะครับของ ฝรั่งเศส นะครับ ก็ได้ออกมาพูดนะว่าต้อนรับยินดีต้อนรับจีนนะเพื่อจะมา ติดต่อ ค้าขาย นะประมาณนั้นนะ แล้วประธานนายกรัฐมนตรีของแคนาดาเนี่ย ก็ออกมานะครับแถลงข่าวบอกว่า ตอนนี้โลกมันได้เปลี่ยน เปลี่ยนยุคเปลี่ยน อำนาจไปแล้ว นะครับ คือผมดูแล้วมัน มันเป็นสิ่งที่ยุโรปกำลังดิ้นรนพอสมควรในสถานการณ์ที่ สงครามยูเครนกับรัสเซียมันดำเนินมาปีที่สี่แล้ว และตอนนี้ขั้วอำนาจของโลกเนี่ยมันไม่เสถียรครับมันไม่เหมือนเดิมแล้ว นะครับส่วนเยอรมันนะครับส่วนอะไรก็ยังยังเหมือนเดิมแต่ฝรั่งเศส และประเทศแถบสแกนดิเนเวียที่มีผลกระทบต่อการ เรื่องเกาะกรีนแลนด์ฝรั่งเศสเองก็อยู่ในสภาวะที่จะล้มละลายนะครับ และสถานการณ์ที่น่าสิวน่าขวานที่สุดก็อยู่ที่อิหร่าน มันสามารถปะทุระเบิดได้ทันทีนะ นะครับ เรื่องของบ้านเรากับกัมพูชาเนี่ยก็ไม่ใช่เล่น นะครับและยังมีเรื่องราวของ ที่เราจะเลือกตั้งกันอีกแต่ผมจะลำดับความสำคัญในไอ้สิ่งที่ ที่เราต้องจับตามองก็คือในช่วงระยะนี้ในเป็นช่วงที่ ถ้านับความอันตรายนะผมให้ ผมให้อยู่ประมาณสีเหลืองแกมแกมส้มเลยนะ จะเข้ามาหาแดงแล้วนะครับ สถานการณ์ ระหว่าง อิหร่านนะครับกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย น่าจับตามองอย่างยิ่ง จุดนี้มันอาจจะทำให้ เป็นเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้ นะครับและจีนเองก็เปิดเผยเลยในการสนับสนุน ทางด้านอิหร่านนะครับ และท่าทีของรัสเซียเนี่ยก็มาแปลกอีก นะคล้ายๆว่าอยากจะเปิดการค้ากับยุโรป ซึ่งประเทศที่แสดงตัวออกมานะครับมาเป็นฟากฝั่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับสหรัฐอเมริกา อย่างชัดเจนตอนนี้ก็ได้แก่ฝรั่งเศส นะครับทาง ทรัมป์เองเนี่ย นะครับก็กล่าวโจมตีฝรั่งเศสเมื่อวานนี้ผมก็ ผมก็เจอข่าวที่ว่าจะขึ้นภาษีฝรั่งเศส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภาษีไวน์ภาษีแชมเปญเขาเนี่ย ก็ถือว่าตอนนี้ทรัมป์เปิดศึกหลายหน้าเหลือเกินครับ นะครับแคนาดาก็ไม่ได้ยืนเข้าข้างอเมริกานะครับตอนนี้ มันจึงเป็นลักษณะฝรั่งแตกคอกันนะครับตอนนี้ แล้วถ้าเกิดมันปะทุขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น ไต้หวันหรืออิหร่านเนี่ย ดูไม่จืดเลยครับโลกเราตอนนี้ นะครับ เราคุยกันเรื่องเพลงนะครับแต่ว่า เราก็ดูสถานการณ์โลกไปด้วย นะครับหลายเรื่องหลายราวทางกัมพูชาก็แหลมคมมาก เอาเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับเดี๋ยว ผมก็จะสอดแทรกเรื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับว่าที่พูดไม่ได้พูดให้เครียดนะ แต่ผมคิดว่าเพื่อนๆผมที่เข้ามาฟังรายการนี้ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน เราจะได้เฝ้าสังเกตร่วมกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ สภาพเหตุการณ์ทั่วโลกไม่ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ อยู่ในเขตที่อันตรายพอสมควร นะครับก็เราก็อย่าประมาทนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังใครมีทองคำก็อย่าเพิ่งไปขายนะ <laughs> เก็บไว้ก่อนนะผมไม่มีหรอกนะครับคนอื่นถ้ามีนะเก็บไว้ก่อน นะครับน่าจะมีราคา ก็ผมก็นั่งฟังข่าวพวกนี้แหละครับดูเหตุการณ์ หลายๆเรื่องนะ แล้วก็มาเจอคอมเมนต์ผมก็ไปฟังน้องต้นข้าวสุปรียา รู้สึกพอได้ฟังเพลงของต้นข้าวสุปรียาโดยเฉพาะนะครับเพลงที่เพื่อนแนะนำนะครับเขียน ฝันไว้ข้างฝานะ แชมป์สมัยที่สิบสี่ในทางช่องวันสามสิบเอ็ดเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับโอ้โหสุดมหัศจรรย์แล้วมันทำให้ ให้เราอารมณ์ดีขึ้นมาเลยครับให้เรา ผ่อนคลายนะครับ ถือว่าการฟังเพลงของต้นข้าวสุปรียาเนี่ย เป็นการพักผ่อนชั้นเยี่ยมนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลง นี่แหละครับผมจะบอกว่า ลูกสาวคนนี้นะ ผมบอกไว้เลยครับคือเพชรเม็ดงามไม่แท้เลย ของวงการเพลงลูกทุ่ง ช่วยกันดูแลประคับประคองนะครับ แล้วก็ช่วยกัน นะครับมองในภาพมุมบวก ให้กำลังใจน้องเขานะครับให้กำลังใจลูกสาวคนนี้ ให้เติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง นะครับให้เป็นต้นข้าวที่งดงาม ในอนาคตให้ได้ครับ
ชีวิ เลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือไกลบ้านเฮา สาวน้อยมอปลายลาถิ่นแผ่นดินลาวดอกจำปาขาวก็ข้ามฝั่งไทย ห่วงเดทั้งแม่และน้องบ่ห่วงเจ้าของสิอยู่จังใด ทุ่มเททำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างไทยกลืนข้าวคำใดใจยังห้ำหอนหา อ้ายเอ้ยพ้นอย่านั่งห้องสั่งว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากมาบ้านวันละพันครั้งแต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อดออมเก็บเงินเอาเด้อลา คำแม่ห่วงหาส่งมาทางแชทไลน์ ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือความเงียบเหงา กี่วันเดือนปีที่ไกลจากบ้านเฮาปล่อยวางใจเหงาด้วยความจำยอมจำจรจากบ้านมาไกล แสงสีวิไลในความบ่พร้อมบ่สุดทางฝันสิบ่หันหลังยินยอมจำปาดอกหอมจะขอฟื้นกลืนชะตา อ้ายเอ้ยพ้นอย่านั่งห้องสั่งว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากมาบ้านวันละพันครั้งแต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อด